ลืมเลยโอ้โห
เออคุณไม่ขอบคุณไม่อะไรเลยงงเลย
รุ่นใหญ่ๆแล้วเมื่อกี้ก็คอหาโอ้อะ แล้วพรุ่งนี้ไปหาโอ้ที่บ้านด้วย
รอดูรอดู
รอดูรอดูรอดู
<laughs> จะหันยากนิดนึงเวลาคอ
นะ
ใครหรือ
อันนี้เดี๋ยว เราไปเอาได้เลยไหมพี่
ได้ไปเอาได้เลยกันน้องบอกของพี่กันเลยน้อง น้องคากิหลับอยู่บ้านนะครับอยู่กับแม่ไปหม่อนนะครับ มาทำงานของช้างนะครับวันนี้ไปเลี้ยงซับเอเย่นของช้างนะครับมากับพี่แจ็คนะครับ FC บอกพี่แจ็คเราเหมือนณเดชน์
เฮ้ยเอาดี
FC บอกอะ เราเหมือนณเดชน์อะ
ๆพี่แจ็คน่ารักมากมีคนเม้น
น้องคากิโชคดีสวยได้แม่นี่เป็นไงล่ะ
ขอบคุณครับ
อ้าวเลยอีกเลยอีก โอ้เปียโนโอ้โหเป็นไงล่ะ ดาวเคราะห์มาให้นี่เป็นไงดูดูดูเปียโน
เฮ้ยถ้าผมไลฟ์เปียโนส่งให้ผมได้ปะ
ได้คุณไลค์ดิแล้ว PK กัน
PK คืออะไรอ่ะ
คุณไลค์ดิมาขวดให้ ทำให้
เพื่อนกดเลย โอ้ย
อะไรนะพี่แจ็คอย่าลืมโอนค่าเทอมให้หนูนะอะไรอ่ะ
อ้าวได้นะ
อ๋อแกล้ง
ได้นะ ได้นะ
มานี่เดี๋ยวพี่แจ็คไลฟ์นะครับ PK กับพี่แจ็คนะครับ เพื่อนกินก่อนเลยครับ
โอ้ยังเล่นอยู่
กินก่อนเลย เพื่อนกินก่อนเลยเนาะ พี่อ้วนพระราม 9เหรอครับ พี่อ้วนขอบคุณครับ
เพื่อนไลฟ์กี่คนแล้วเนี่ย
ผม 1,300 นะครับ
โหผมไม่มีเลย
เพิ่งมาเพื่อนเพิ่งมาเดี๋ยวกดเชิญได้ กดเชิญได้
ผม3 คนแล้วครับตอนนี้
เดี๋ยวนี้กี่คนแล้วนะครับ
3ครับ9แล้วครับ
มา PK ได้ครับพี่แจ๊คครับเล่นด้วยกันนะครับสนุกนะครับ ผมกดเชิญได้เพื่อน12 คน
เฮ้ยทำไมหน้ากูปลอมวะมันใช้แอปยังไงวะ
จริงพี่
อ๋อหน้าจริงเหรอ หน้ากูเหี้ยดิ
ไอ้แจ็ค เหมือนตามึงปิดข้างเลย
มันแอปอ่ะมันใช้แอปอ่ะตามันเลยตกอ่ะ
ตามึงตกข้างนึงป่ะ ตามึงปิดข้างหนึ่งเหรอ
เหมือนน้ำหม่ำมะล่ะ อุ้ยโห เฮ้ยพี่อ้วนเฮ้ยพี่อ้วน พี่อ้วนพระราม 9เซียนพระ
อ๋อพี่อ้วนนี่ครับ
เออสวัสดีพี่อ้วนก่อน
เมื่อกี้พี่อ้วนเขามาส่งให้ผมแล้วเพื่อนกดรับ ไปเล่น
PK คืออะไรวะ
สอนแจ็คเล่น TikTok
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยพี่อ้วนส่งมาอีกไอ้นิกกี้กูของจริงอ่ะพี่อ้วนส่งอีก
โอ้โห ขอบคุณคุณเปียโนนะครับกุหลาบหนึ่งดอกขอบคุณครับ
500คืออะไรอ่ะ
ก็คือแต้ม
พี่อ้วนส่งอีกพี่อ้วนหลานคลอดแล้วนะ ไปมอนอยู่กับน้องคากิครับเดี๋ยวกำลังกลับไปหาภรรยาครับ
Ladies and gentlemen, here approaching passenger name Mr. Giovino Sciarri. Mr.
เคิล
โอ้โห
Giovino Sciarri, passenger of flight SL647
พี่อ้วนปังมาก พี่อ้วนอ่ะ
เปียโนให้กูตั้ง 4,000ละ
SL647 from Don Mueang International Airport.
พี่อ้วนนี่กู
Please contact starting gate number 5, gate number 5 immediately.
หลอก เช่าพระเขาบ่อยนะ
ดีครับพี่อ้วน
Thank you.
เลี้ยงลูกดึกนะครับเพื่อนเลี้ยงลูกดึกนะครับ
นิกกี้เนี่ยรักเปียโนมากอะไรอะไรก็เปียโน โอ้โห ฝากคากิด้วยนะครับ FC ขาหื่นจ๋า คากิจะนิสัยดีไม่เหมือนพ่อแล้วเขาหรอกเพราะพ่อเขานิสัยไม่ค่อยดีแต่ก็จะกำลังปรับตัวอยู่
หมูหยองครับหมูหยอง
ผมไม่เคยได้ของขวัญเลยมันของขวัญมันเป็นไงวะไอ้นิกกี้ของขวัญมันราคาเหรอวะ
800ก็ได้ประมาณ10 บาท
อุ้ยโอ้โหไปดูน้องโอ้โห
โอ้โหเป็นน้องให้เพื่อนเหรอ
ให้ผมครับ
พี่อ้วนมารับเก้าของมึงครับปังมากขอบคุณครับพี่อ้วน
เพราะว่าเปียโนอ่ะเขารักเองมาก และเขาโทรหาเองบ่อยถูกไหมล่ะ
ทั้งวัน
ก็น้องรักเองไง แล้วก็เดี๋ยวพาเปียโนมาเจอคากินะครับ เดี๋ยวผมเป็นเสียงให้
ในผมก็ปิดเสียงให้เพื่อนละ
เป็นแล้วครับ พี่นิกกี้โทรค่ะไม่
ขอบคุณครับพี่อ้วนขอบคุณครับพี่อ้วน
พี่นิกกี้โทรค่ะไม่ ต้องเป็นโนพิมพ์
เปียโนเขาจะเป็นแบบว่า สาวสไตล์แบบ
ไม่ใช่หนูค่ะเอาที่เองโทร
เขาเป็นสไตล์แบบไอ้นี่เพื่อนเป็นสไตล์แบบว่า ฉันโกหกเธออันที่จริงไม่อยากให้เธอสนใจโกหกเธออันที่จริงอยากให้เธอใกล้ใคร
อ๋อ อ๋อโกหกปากไม่ตรงกับใจ
เห็นแล้วอิจฉา หวงเธอในใจ
นี่
นี่
เป็นไงล่ะ เปียโนในโชคดีนะได้พี่นิกกี้เป็นแฟนเนี่ยเพราะพี่นิกกี้น่ารัก
เปียโนนี่จะแคปมาหาผมทุกวัน
ว่า
ถ้าสมมติเวลาแบบ 11:11 แคปมารอบหนึ่ง
แล้ว
เที่ยง 12 นาทีแคปมารอบหนึ่ง
เหรอ
วันหนึ่งแคปมาประมาณ10 รอบ
โอ้โห ตาคุณพ่อมันม่วง รู้จักชมกันด้วย
ตอนนี้ผมกับแจ็คจะเปลี่ยนลุคใหม่แล้วนะครับ
จะ
คือเราโตกันแล้วนะครับพี่แจ็คกับผมก็
โอ้โหพี่อ้วนขอบคุณครับพี่อ้วน โอ้พี่อ้วนเนี่ย
พี่แจ็คกับผมก็จะเลิกเขาเรียกว่าเลิกเล่นบ้าผู้หญิงกันแล้วนะครับเลิกฝืนตัวเองกันแล้วนะครับ
พอนะครับคุณอ้วนก็ต้อง เป็นคนรับครอบครัวเหมือนกัน คุณพ่อแจ็คลงคลิปน้องบ่อยๆขอบคุณครับ
เชื่อหนู
ตัวพี่ส่งดอกไม้พี่ขอบคุณครับ
เปียโนพิมพ์ว่าอะไรเชื่อหนูพี่กีฬาขอบคุณครับ ที่พูดคือตัวเองล้วนๆ เห็นไหมล่ะเลิกงานเมื่อกี้ อยู่ไหนทำอะไรอยู่กับใครอะกินข้าวยังอะดูแลตัวเองได้เปล่ามาเป็นชุดอะ สักทีนึงอะฮัลโหลว่าไงแจ๊คเปียโนอยู่ไหนอยู่กับใครกินข้าวยังดูแลตัวเองได้เปล่า
แต่เพื่อนก็แปลก ก็แบบเวลาทำงานก็พูดถึงน้องบ่อยถูกไหม
เขาก็พูดเพื่อนตลอด ใช่ไหมล่ะจะมาแนะนำไม่เจอ
<laughs> ใช่อะ ตอนนิกกี้บอกเลยว่าวันนี้แมนซี่ยังไง เราบินกี่โมงวะเพื่อน
โปรดทราบเครื่องบินของสายการบินไทยแอร์เอเชียเที่ยวบินที่
บินกี่โมงไมเคิล บิน4 โมงนะครับ
FD3260
คากีอ้อนไหมอ้อนครับ
จะเดินทางมาจากท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมือง
แมนยูไม่น่ารอดนะผมว่า
และมา อากาศยานขอนแก่นเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณค่ะ Attention please on Thai Air Asia
แมนยูไม่น่าจะรอดนะครับวันนี้
Flight FD3260
ผมส่งติ๊กเกอร์ให้ตัวเองได้ไหมไม่ได้
Don International Airport. Thank you.
ส่งติ๊กเกอร์ตัวเองกับเพื่อน ส่งหัวใจตัวเองได้ปะกดไลค์ได้ปะ
ไม่ได้
ขอต่อก็ได้
บินไปไหนกำลังบินกลับกรุงเทพนะครับ
โอ้โหพี่อ้วนเป็นเรื่องแล้วโปรยเงินอีกแล้ว
กำลังบินกลับกรุงเทพนะครับ
เฮ้ยใครอ่ะเฮ้ยเปียโนส่ง
โอ้โหเปียโนโอ้โหเปียโนให้แจ็ค
ไอ
4,000 เลยเหรอ
เฮ้ย 4,000 คืออะไรวะเพื่อน
สตางค์เป็นพันอะ
4,000 เหรียญ
4,000 เหรียญอะ
กี่บาทวะ
2,000เนี่ยก็500 บาท700 บาทโนให้กูเป็นพันมันเนี่ย
เหรอ แล้วกูไปเอาจากใครอ่ะ
มึงถอนได้มึงก็ถอนให้ นมลูกได้
กลัวจากมึงตอนนี้เลย1,000ได้ไหมมึงเคยถอน
เพื่ออะไร
โอ้โห อ๋อเวลาเล่น PK มันจะได้เงินเยอะอย่างเงี้ย
ใช่
โอ้
ถ้าเป็นสาวๆสาวๆก็ได้ไปแถบเป็นล้านนะ
ไม่ เหรอ
สาวๆอ่ะ กูได้400 บาทมากสุด
PK นะ อ๋อก็ถึงเล่น PK กัน
เอาเรื่องดีไงทั้งวันไง
กูเล่นมั้งเลยก่อนว่ะ
โอ้โห
ว่ะ
เฮ้ย
เอ้ย
เดินทางแล้ว
อ๋อได้ตังค์นะ
ก็ได้ตังค์ไง
โอ้โหเป็นเรื่องเลยอ่ะให้ไง
FC ให้ไง
กูอาบน้ำโชว์เลย MPV มากเป็นโน
MVP
MVP มาก
โอ้ย MPV ขยันพูด
ไอ้คือเทพภาพยนตร์ไง
อ๋อ
การศึกษา
<laughs>
เอาเรื่อง แล้วเป็นโนเลยนะเป็นเด็กที่น่ารัก
แล้วมาริโอชมด้วยถูกป่ะ
มาริโอชมด้วยบอกว่าตอนวิดีโอคอลบอกว่า อะไรวะนิกกี้อย่าดื้อนะผมฟ้องพ่อเป็นโนนะ
นี่
เพื่อนก็ไม่พูดถึงคนอื่นเลยผมงงมากปกติจะพูด
พอเลยว่ะ อวยกันครับ อวยกันเพราะว่าคุยกันแล้วว่าเราจะเปลี่ยนลุคกันละสองคนจะโตกันเพราะว่าวัย30 กว่าละ
แก่แล้ว
จะเล่นทางผู้ใหญ่ละทางนิ่งทางอะไรอย่างเงี้ยละ
ให้เด็กเคารพบ้าง
ให้เด็กเคารพดีกว่า ให้เด็กไหว้อะไรเงี้ยต่อไปอ่ะ
เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีไม่ work หรอกผมแนะนำเลย
เพราะว่า พี่แจ็คเขาเลือกแล้วว่าตอนอายุ50เนี่ยเขาจะเป็นเหมือนพี่หม่ำส่วนผมเนี่ยจะเป็นเหมือนพ่อป๋อง
กูเป็นเหมือนพี่หม่ำอ่ะมึงว่ากูไม่เหมือนพี่หม่ำยังไงหนังก็ทำกับพี่หม่ำ
เลือกแล้ว เออ
ตากูก็ตกกับพี่หม่ำ เดี๋ยวก็ต้องไปเติมตาแล้วเดี๋ยวดูแล้วเนี่ยมีคลินิกที่ไหนบ้างเนี่ย
เลือกแล้วนะครับแจ็คเนี่ยเขาจะเหมือนพ่อหม่ำผมเหมือนไอ้ป๋อง
โอ้โห
เหมือนไอ้ป๋องกูอะไว้จุก
แล้วเวลาเพื่อนค้างต่างจังหวัดนี่เพื่อน ใจคอไม่ดีไหม
ใจเขาไม่ดีคิดถึง
คิดถึงเลย
ไม่ค้างเลยพยายามกลับ
เห็นด้วยเหมือนกันนี่ก็คิดถึงลูกถึงเมีย
ถ่าย ยังไงนะ
คิดถึงลูกถึงเมียนี่ผมมีกล้องอยู่
โอเค คือไงนะมาแล้วคิดถึงลูกถึงเมีย
คิดถึงลูกถึงเมีย
ผมก็ไม่ได้ มาแล้วปุ๊บ เหมือนเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามันเหมือนมีมา จังหวัดอะไรไม่รู้อะเขาให้เลือกว่าจะนอนบุรีรัมย์หรืออะไรอะผมยอมนั่งรถตู้3 ชั่วโมงบินกลับอะ
ผมก็ทำอย่างนั้นเหมือนกันเพราะว่าคิดถึงลูกเมีย
ผมบางทีบินกลับไม่ได้เจอเปียโนนะแต่ว่าหมู่บ้านอยู่ข้างกัน บางทีลมหายใจมันถึงกันไง ออกซิเจนเดียวกันปะครับเนี่ย
อุ้ย เฮ้ยมีคนโทรมาผมรับได้ป่ะ
ได้รับได้แล้วก็เครื่องผมมัน
ฮัลโหล ครับพี่
แป๊บนึงครับแจ็คโทรศัพท์มานะครับ
ได้เดี๋ยวจัดให้พรุ่งนี้ พรุ่งนี้นะ ได้ เนี่ยไลฟ์ TikTok อยู่ ได้โทรมานะ
แจ็คโกโยซับครับแป๊บนึงครับ FC จะตกเครื่องเอานะครับ
มาแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพัทลุงทักครับ แจ็คคนนี้ก็พัทลุงเราพัดอะไรเพื่อน
พัดพา
อุ้ยนุ่นมา
นุ่น
นุ่น
แล้วทำไมมันเป็นสองเครื่องนี้ล่ะ
มาโห มา
ไอ้นุ่นนี่ไลฟ์ทั้งวันแจ็ค
อยู่ไหนกันน่ะ
ไอ้นุ่นกูแนะนำให้ก็ไม่เนี่ยแนะนำอุ่นเนี่ย
ไอ้นุ่นชอบไปอุ่นเอามึงรู้ว่ามึงเห็นใน TikTok ใช่ป่ะชอบไปอุ่น
ไปกันใหญ่แล้วทุกวันนี้เนี่ย FC แม่งพิมพ์ทั้งวันเลยไม่อุ่นก็เบิ้ลเนี่ยตอนเนี้ยงงไปหมดแล้วเลือกไม่ถูกแล้ว
มันพูดว่าอะไรกูปิดเสียงอยู่
ปิดเสียงต้องปิดเสียงเครื่องหนึ่ง
เลือกไม่ถูกแล้ว
ต้องปิดเสียงเครื่องหนึ่งเพื่อน กูนั่งกับมึง
เออ
ไม่เป็นไรปิดเสียงเครื่องกูก็ได้เพื่อน ทำไมหน้ามึงเล็กจังวะ ทำไมหน้ามึงเล็กจังวะ
มันเป็นแอปดี
ไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ย
นี่ปิดสองเครื่องเลยเสียงไม่ได้ยินเลย
ไอ้นุ่นมันพูดอะไรอ่ะ
ไปไหนเนี่ยไปไหน
ฮะ
นุ่นเหรอ
ฮัลโหลได้ยินไหมมึงปิดเสียงกูปะเนี่ย
อะไรวะไม่ได้ยิน
ฮะ
มึงปิดเสียงกูปะเนี่ยเอาดีๆ
อะไรนุ่นพูดเลย
ปั่นและปั่นและไอ้สองคนเนี้ยปั่นและ เนี่ย <laughs> ทำไมเสียงมันสะท้อนน่ะ
ผมมันเรียกเราว่าไอ้ด้วย มันเป็นรุ่นน้องอะแจ็ค
พูดจาม สามหาวมาก
แหวแหว
นี่สามหาวสามหาว ดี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 เล่นไปก่อน
รู้จักไอ้นี่ไหมรู้จักไอ้บูมเทยกระทะไหม
นุ่นมันสะท้อนมาน้อง
อุ้ยเปียโนขอบคุณค่ะ
ไม่ ก็ได้ของพี่แจ็ค แจ็คปิดไมค์ให้แจ็คเป็นปะ
เป็นไงวะ
ปิดไมค์กูก็เลยนะลองดูก็ได้ นุ่น
เปียโนมาเปย์อ่ะพี่นิกกี้
อ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ปิดไมค์พี่แจ็ค
โลนุ่น
มาแล้ว
ปิดไมค์กูก็ไม่ได้ยินแล้ว
แล้วแจ็คมึงก็ปิดไมค์กู ใช่ไหม
ไม่พี่แจ็คปิดไมค์ตัวเอง
โอเคจบละ
เออ หายสะท้อนยัง
ไอ้นุ่นแม่งไม่เรียกเราว่าพี่เลยอะ
พี่เรียกตลอดเลยมั่วแล้ว
ไอ้นุ่นนี่กูเจอตั้งแต่แอบเข้าผับนะ
เหรอ
เมื่อก่อนอายุไม่ถึงนี่แอบเข้านั่งเล่นไอ้นุ่นอ่ะ
พูดอย่างนั้นนะ ไม่จริง
อายุ17มาจากชลบุรีแก้มป่องๆแอบเข้านั่งเล่น เมื่อก่อนนะแจ๊ค
พูดไปเรื่อยเป็นตุเป็นตะ
แม่งตั้งแต่อยู่ชนหญิงนะแอบเข้านั่งเล่น กูเจอตั้งแต่ตอนนั้นน่ะ
เวอร์แล้ว
ถาม FC ดิเชื่อใคร
นิกกี้ชอบพูดโกหก
หลับยัง ใกล้แล้ว
มีของผู้โดยสารพิเศษในสายการบินแอร์เอเชีย
120 แล้ว น้ำหนักอ่ะ120แล้วไอ้แจ็คอ่ะ
กำหนดให้ผู้โดยสารสามารถ
นี่ลูกน่ารักนะคากิอ่ะ
เกิน7 กิโลกรัม
thank you น้อง
ทั้งนี้สายการบินขอสงวนสิทธิ์ในการเรียกเก็บอัตราค่าธรรมเนียมสัมภาระที่เกินกว่ากำหนดณประตูทางออก
อ้าว เลี้ยงลูกเหนื่อยเหรอหลับแล้วเนี่ย
Official announcement from AirAsia on carry baggage policy.
ใช่เมื่อคืนดู ลูกอุ้มลูกตี 5
Please state right we allow use of carry baggage
แล้วก็ 8 โมง
and use of personal items with a by way of 7 kilograms.
นอนต่อ
If carrying more than used or exceeding the
เหนื่อยง่ายเลี้ยงลูก
regulation,
เป็นหญิงค่ะตกเป็นหญิง
we Thank you for your kind cooperation.
ดูลูกทีตาดำเลย
ไม่มีคนเลยเนาะหมดยัง
ไปไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
มีคนไหมไม่มีแล้วมั้ง
พี่ไปไหนเนี่ย
อยู่สนามบินครับน้องนุ่นกำลังจะกลับกรุงเทพครับ
อุ้ย
อ๋อ
พูดเพราะแล้วครับเพราะว่าผมคุยกับเพื่อนอะไรครับว่าต่อไปเราจะเปลี่ยนลุคแล้วครับ
อืม
มีไหม
มีอะไรจ๊ะ
ที่นอน
สวัสดีครับคุณซุน เมื่อไหร่คิวนิกกี้เลี้ยงลูกบ้าง เนี่ยครับเดี๋ยวรอคากิเดินได้ก่อนครับเดี๋ยวไปหา
เชิญอีกคนมา PK เหรอเชิญอีกคน FC บอกให้เชิญอีกคนเชิญใคร
มีใครออนบ้างไม่เห็นมีใครออนเลย
เดี๋ยวเชิญ มันจะมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เป็นไงบ้างสวัสดีไหมครับ
นี่สวัสดีครับ
สวัสดีพี่แจ๊คสวัสดีพี่นิกกี้
สวัสดีครับพี่เป็นไงบ้างครับสบายดีไหมครับพี่บูม
ดีค่ะ
มีหมากี่ตัวแล้วพี่ตอนนี้
13ค่ะพี่นิกกี้
โอ้โห
เอาเพิ่มไหม
โอ้โห
พี่แจ๊คเอาไปเลี้ยงกับหลานไหม
แจ็คเอาเพื่อนหมูกระทะไปเลี้ยงไหม
โอ้โหหลานไอ้ลูกตอนนี้น่าจะนอนดึกอยู่แล้ว <laughs> เลี้ยงหลานเดี๋ยวต้องนอน
ทำไมมึงต้องการอะไรนุ่น
กดรับยังกดรับยัง
ได้มึงจะให้กูอยู่ทีมใคร
อยู่กับพี่แจ็คไปเลย
พี่แจ๊คหนูคืออันนั้นมาก
พี่แจ็คกดรับยัง
ไปแล้วลูก
แจ็คต้องกดรับเพื่อน แจ็คกดไปเป็นมังนุ่นเชิญใหม่ออกมาแล้ว
ไปแล้ว
หนึ่งตานะครับเดี๋ยวขึ้นเครื่อง
ได้หนึ่งตาหนึ่ง
ทุกคนค่ะตอนนี้บูมกำลัง PK นะคะแต่ซี่วันนี้เดี๋ยววัน
เนี่ยมันทรมานหมาเห็นไหม
น่ารักมากหมาพี่บูม
หมาเกินไงมึง
ทำไมต้อง PK วะเพื่อน
แล้วมึงดูหมากูด้วย
เล่นสนุกสนุกไว้เพื่อนไอ้นุ่นรวยมากนะ
PK คืออะไรวะ
ไอ้นุ่นนี่ไอ้เมื่อกี้ไง PK เมื่อกี้ไงที่เปียโนส่งให้เพื่อนเรียก PK
แล้วเมื่อกี้ใครชนะ
พี่ใครชนะวะ ไอ้แจ็คชนะ
กูได้ป่ะ
แจ็คชนะได้
โอ้โหกูตื่นแล้วตั้งเงี้ยมาเถอะ
มา
โอ้โหกูนำหรือเปล่าเนี่ย
ทุกคนสู้ๆค่ะสู้ๆทุกคน
โอ้โห
ดีครับ
สู้
น้องหมูปิ้งใช่ไหมเนี่ย
ๆน้องหมูปิ้งไม่ใช่แป๊บซี่
แบบซี่ดีแบบซี่
อะ
พี่แจ๊ค
แป๊บซี่
สู้ๆแบบซี่สั่งครั้งที่แล้วติดใจเลยค่ะชอบกระเทียมเยอะมากอุ้ยมือกูต้องปิดราคาก่อน แป๊บหนึ่ง กูว่าละ
ทีมปลดล็อกเตรียมของขวัญ คูณสอง
อันนี้ไม่รู้เรื่องเลยของขวัญอะ
เป้าหมายของคุณคือ
โอ้โห 32 คน บนล่างได้นะคะ32คนบนล่างได้
ไม่ใช่กลับกินอิ่มกินอิ่ม กินอิ่มกินอิ่ม
เนี่ยเด็ก
บนล่างได้นะคะแม่กดเลยค่ะแม่กดอะไรนะส่งของขวัญ
ไอ้แจ็คกินอิ่มจะหลับนะ
ค่ะไปค่ะ
หนูก็เพิ่งเคยเล่นกับนุ่นสอนนี่แหละ
บนล่างได้
PK คืออะไรวะ
ขอบคุณค่ะ
นั่นแหละหนูก็งงเหมือนกัน ทุกคนไปเลยค่ะทุกคนไปเลยค่ะส่งดอกไม้รัวๆแม่แม่จ๋าหนูขอดอกไม้อีกเลย
พี่บูมนะตกลงพี่ได้เลี้ยงสิงโตไหมพี่
สิงโตไม่ได้เลี้ยง
น่ารักนะผมดูคลิปอยู่อะ
ไม่แต่ว่าชีวิตจริงมันไม่ได้ไงชีวิตจริงๆอะ
เพราะว่าเราเลี้ยงได้แต่ว่าเราต้องมีสถานที่ใช่ไหมพี่
ไม่พี่นิกเก้เอาไหมล่ะราคาถูกด้วย
โอ้ผมอยากได้พี่ผมไม่มีที่พี่บูม
ฟรีด้วยเอาไหมล่ะเดี๋ยวไปเอามาให้
ผมอยู่บ้านเล็กพี่ <laughs> อยากพี่
โอ้ยบ้านพี่กี้ใหญ่เบ้อเร่อเธอเลี้ยงในบ้านยังได้เลย
ไม่ได้นุ่น
เออ
ทราบด้วยสายการบินไทยเที่ยวบิน
เลี้ยงปอมยังลำบากเลย
TFUB 3261 และ 3261ของราชดเดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมือง
เครื่องเราปะ
ออก
สอง
วันที่
อุ้ยพี่สวิทขอบคุณค่ะ
เครื่องเราปะเนี่ย
พี่สวิตมาอีกแล้วอ่ะ
ผู้โดยสาร
อีนุ่นมีพ่อยกอะชื่อพี่สวิตอะพี่แจ็คทำไงดี
สวีท
ไป
ครับ
ด้วยพี่สวีท
นุ่นมันมีพ่อยกอีนุ่นอะ
คูณสองค่ะคูณสองดูแต้มพี่นิกกี้เขาเยอะสุดนะตอนเนี้ย
เบอร์โซนที่ 2
โอ้ยพี่สวีทขอบคุณ
โอ้โห
ไอ้นุ่นมันอ้อนเทพอยู่ไอ้นุ่นอ่ะ
ค่ะ
และโซนที่3
เหรอ
เออมันอ้อนเพื่อน
ไปเทียบรุ่นเหรอ
ไอ้นุ่นอ่ะเวลาเทพมามันจะทำเสียงสอง
สะดวกในการโดยสาร
เหรอ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอย่างเงี้ยเพื่อน
เอาก็ต้องขอบคุณเขาไงเวลาเขาให้ก็ต้องขอบคุณเขาป่ะ
ทำเสียงแบบขอบคุณค่ะ อย่างเงี้ย
ตอนนี้ PK คุณเท่าไหร่แล้วเนี่ยเฮ้ยโอ้โหกูได้ประวาน
พี่คิระขอบคุณครับพี่
พี่โยได้
เฮ้ยผมได้อะไรอ่ะเดี๋ยวเที่ยงขอบคุณครับพี่ส่งเงินมาบุญให้ผมอ่ะ
ได้
แม่ทำไมเราน้อยสุดละแม่ส่งมาเดี๋ยวนี้เลย
อันนี้เครื่องเราปะ
ไม่ใช่คนรับประตูสี่พี่เปลี่ยนสี
นี่พี่สวีเขาเป็น FC ขาหื่นนะที่เขาส่งให้ฉันน่ะ
ขอบคุณครับพี่
ปากการัง เย้ขอบคุณค่ะปากการัง
ขอบคุณนะครับพี่ครับ
2,000แล้ว2,000แล้วแม่หนูขอปากการังอะไรอ่ะขออะไรอีกก็ได้ค่ะ
ว่าคนส่งอะไรมาให้เราเยอะเราจะได้คะแนนเหรอ
เชิญพี่เบิ้ลเข้ากล้องหน่อยอ้าวเนี่ยทุกคนจะถามเลยเบิ้ลกับ
ไอ้คุณมันจะเสียงออก ใช่ไหมไอ้นิกกี้
ไอ้นุ่นจะเสียงอ่อนเวลาเทพมามันจะแบบขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะอย่างเงี้ยเพื่อนเข้าใจปะ
ไม่แล้วอย่างแล้วถ้าอย่างนี้จะแบ่งกันยังไงเงินอ่ะ
ฮะ
โปรดทราบ
จะแบ่งกันยังไง
การบินไทยเที่ยว
ก็นี่ไงของใครของมันนี่ไงมันมีชื่ออยู่
อ๋อในทีมเขาไม่ได้แบ่งใช่ป่ะ
เรือนานาชาติดอน
ไม่ได้แบ่งว่าของใครของมันเนี่ยของพี่เยอะสุดนี่ไงพี่คีระเขาเปย์มาเปย์พี่อยู่นี่
อ๋อ
พี่คีระแก๊งกูพี่คีระ
Flight SL 642
เรามีแก๊งไหมคะเรามีแก๊งไหมคะพี่บูมบี้
อุ้ยคุณหิน
ปะการัง
ก็เปย์อยู่ฝั่งนู้นนะพี่บินอยู่ฝั่งนู้นเหรอ
โอ้ยไอ้หินแปรพักในหินไอ้สัตว์
ไปพี่
ไอ้หินไปเปฝั่งนู้นนะไอ้หินอ่ะ
หินก็ไปเปย์พี่แจ๊ค
อ๋อ
โอ้ หินคนที่ไปกระบี่ป่ะ
ใช่ใช่น้องหินเมื่อเช้าเพื่อนที่เจอ ไอ้หินรวยนะมึง
เหรอ
โอ้โหไอ้หินมีเทพนะ
หิน
เรียนท่านผู้โดยสารโปรดทราบค่ะประกาศจากสายการบินไทยแอร์
ได้เลยครับพี่
อุ้ยพี่บินขอบคุณค่ะ
ขอเรียนเที่ยวบิน ที่ SL 647 SL 647 ได้เปลี่ยนประตูทางออกจาก
พี่บินขอบคุณนะคะพี่บิน
แล้วนั่งคนละมุมกันเหรอนะ
4เป็นประตูทางออกหมายเลข 5หมายเลข4เป็นประตูทางออกหมายเลข
ข้างๆกันพี่
เครื่อง
ไป
5
ยังอ่ะ
กันคะไปไหนหรือว่ากำลังกลับกรุงเทพ
อากาศนี้ค่ะ
กำลังจะกลับกรุงเทพ
ได้พี่ ทักทายหน่อย พี่
Ladies and gentlemen, may I have your attention please? Thailand Airlines to inform you that our flight
กลับกรุงเทพกันเหรอคะหรือว่าจะไปไหนพี่แจ๊ค
L647 from
กำลังกลับกรุงเทพเหรอหรือว่ากำลังจะไปไหน
บินกลับกรุงเทพ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
Kindly change from gate number
เครื่องยังไม่เรียกเลย
4 to gate number 5, gate number 4 to gate number 5.
จะหลับ
We do apologize for any inconvenience.
ขึ้นเครื่องยังขึ้นเครื่องยัง
เนี่ยจะขึ้นแล้ว
ได้พี่
ได้เนาะเจอกันนะ
พี่ ไลฟ์อีกเมื่อไหร่ไว้เดี๋ยวค่อยกดไปหาใหม่
ได้พี่บูมเจอกันนะครับเดี๋ยวขึ้นเครื่องแล้วครับ
เจอกันนะคะ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนขอบคุณพี่เจวีด้วยนะ
บ๊ายบายนะครับ
บ๊ายบาย
คะ บ๊ายบายจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอกันพี่แจ๊คสวัสดีพี่นิกกี้สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ค่ะทุกคนบ๊ายบาย
ได้เดี๋ยวกดออกให้ครับเพื่อน
ออกเล่นต้องกดเหรอ
อ๋อได้ครับเนี่ยเดี๋ยวเขากดออกเองครับ เครื่องดีเลย์แน่เลย
แล้วออกไง
เนี่ยเอาออก อุ้ยไอ้แจ็คมีตังค์เยอะเนี่ย TikTok
ไม่รู้เรื่องเลย
ไอ้เหี้ยรวยกูอีกอะ
ไม่รู้เรื่องเลย
โปรดทราบผู้โดยสารท่านใดที่ลืมกระเป๋าสะพาย
แล้วก็ให้มันตั้งค่าให้มันโอนเข้าบัญชีเราได้เลย
ทำไงอะไร
ไว้ ผู้โดยสารท่านใดที่ลืมกระเป๋า
โอนเลย มึงเอาเข้าบัญชีเลยเหรอ
โอนเลยทำไง
โอ้โห
บริเวณจุดตรวจเอ็กซเรย์ผู้โดยสารขาออก
เดี๋ยวดูให้นะพี่โทษนะครับ
กรุณาติดต่อรับคืนได้ที่จุดตรวจเอ็กซเรย์ผู้โดยสารขาออกค่ะ
ทำไม่เป็น
ขอบคุณค่ะ
อ๋อได้5,000จริงเลยนะ ไอ้นิกกี้พากินโอ้โหของกินเนี่ยยับเลย เฮียถ้ากูไม่กินเยอะกูว่าไม่ง่วงหรอก
เพื่อนกินเยอะเพราะเพื่อนกินไม่ได้เยอะเมื่อกี้เพื่อนกินนิดเดียว ใช่ป่ะ
แต่ว่ายังมีเงินค้างอยู่ประมาณ5,000
เออ ก็ออกไงอ่ะ
น่าจะต้อง
กูก็ออกไม่เป็นอ่ะเอาไอ้เคลื่อนทำไมกูไม่เคยออกเลย
เอาอะไรขึ้น
กูแลกเป็นเหรียญเพื่อน
ให้ไอ้ คิดมันเป็น
เพื่อนก็แลกเป็นเหรียญแล้วส่งมาให้กู
เออส่งให้นิกกี้
แต่ผมก็ส่งให้เพื่อนกลับ
เรียกพี่เขาเข้าไปดูไลฟ์พี่นิกกี้แล้วก็ส่ง
ส่งทั้งหมดเลยนะ
ไม่ต้องส่งหมดเพื่อนก็เก็บไว้ส่งหมวกส่งอะไรเล่นๆนะเพื่อนเก็บไว้เพื่อน